โอเค เรื่องปริมาณสัมพันธ์นะจ๊ะ ก็เรื่องที่เราควรจะต้องรู้ ที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คืออันดับแรกเลยก็คือเลข พวกมวลอะตอม มวลโมเลกุลต่างๆ ตัวมวลของธาตุ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น ส่วนใหญ่จะเป็นนิยามทางเคมีทั้งนั้นเลย ก็เป็นเรื่องแรกวันนี้ที่เราจะพูดถึงกัน นะ เรื่องที่2คือเรื่องความเข้มข้น ความเข้มข้นในที่นี้เราจะพูดถึงความเข้มข้นของสารละลายนะจ๊ะ ส่วนเมื่อเรารู้ความเข้มข้นของสารละลายและคำนวณความเข้มข้นของสารละลายเป็นแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาดูปริมาณสัมพันธ์ของสารในปฏิกิริยาเคมี ซึ่งเรื่องนี้สำคัญยังไง สำคัญตรงที่ว่า เราต้องใช้ต่อเนื่องในเรื่องของอัตราสมดุลและกรดเบสด้วย นะ มาดูเรื่องแรกค่ะ เรื่องแรกก็คือมวลอะตอม มวลอะตอมเนี่ย เป็นมวลเปรียบเทียบ กับอะไร ก็คือมวลอะตอมของธาตุ ตามนิยามเลยก็คือมวลอะตอมของธาตุ1อะตอมเทียบกับ1/12ของคาร์บอน12 1อะตอม ทีนี้เราคาร์บอน12 1อะตอมเนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับ 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัม นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอามวลของธาตุ1อะตอมหารด้วยมวลของ1/12ของคาร์บอน12 1อะตอม มวลของธาตุ1อะตอมก็มีหน่วยเป็นกรัม เนาะ ส่วนมวลของคาร์บอน12ก็มีหน่วยเป็นกรัม เพราะฉะนั้นพอตัดแล้วเนี่ย เมื่อเราหารเลขกันเรียบร้อยแล้วปรากฏว่ามวลอะตอมเนี่ยจะไม่มีหน่วย แต่ถ้ามวลของธาตุ1อะตอมก็จะมีหน่วยนะ เช่นไฮโดรเจนเนี่ย1อะตอม มีมวลเท่าไหร่เอ่ย 1 คูณ 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัมใช่ไหมคะ ถ้าเราต้องการหามวลอะตอม ของไฮโดรเจน ก็จะเท่ากับ มวลของ ไฮโดรเจน 1 อะตอม หารด้วย1/12ของคาร์บอน 12 1 อะตอม โอเคเนาะ ก็จะเท่ากับ 1 คูณ 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัม แล้วหารด้วย1/12ของคาร์บอน 12 1 อะตอม ก็จะเท่ากับ 1.6 10 กำลังลบ 24 กรัม เมื่อเราคิดเลข มันก็จะหมด เพราะฉะนั้นมวลอะตอมของไฮโดรเจนก็จะเท่ากับ 1 โอเคไหม ทีนี้ถ้าเป็น ธาตุฮีเลียมบ้าง ฮีเลียม 1 อะตอมนะคะ เท่ากับ 4 คูณ 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัม ถามว่าทำไมคุณถึงรู้ว่ามันเป็น 4 คูณด้วย 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัม อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวเลข ตัวนี้เนี่ย มันคือตัวเลข ดาลตันใช่ปะ ตัวเลขดาลตันมันคือมวลของ โปรตอนและ นิวตรอนนั่นเอง มันคือมวลของโปรตอนและนิวตรอนนั่นเอง ที่เราทราบว่า มวลของอะตอมเนี่ย ก็หามาจาก โปรตอนและนิวตรอนถูกต้องไหมคะ เมื่อเราคิดเลขมวลที่เรียนไปแล้วในเรื่องตารางธาตุเนี่ย เลขมวลจะบอกจำนวนโปรตอนและนิวตรอน ทีนี้ พอเราอยากรู้มวลของธาตุหนึ่งอะตอม เขาก็จะคิดแค่ มวลของโปรตอนกับนิวตรอน ซึ่งเมื่อเทียบกันแล้ว ทำไมถึงไม่คิดอิเล็กตรอน เพราะว่าอิเล็กตรอนมันเบามาก เมื่อเทียบกับมวลของโปรตอนหรือนิวตรอนนั่นเองนะคะ ทีนี้ฮีเลียมเนี่ย มันมีเลขมวลเท่ากับ4ฮีเลียมมันมีเลขมวลเท่ากับ4เพราะฉะนั้นเนี่ย4มันก็คือบอกถึงจำนวน โปรตอนและนิวตรอน ครูรู้ว่าโปรตอนและนิวตรอนมันคือ4ครูก็คูณด้วย 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ24 ครูก็จะได้มวลของฮีเลียม 1 กรัมโดยประมาณนะ ทีนี้ถามว่าแล้วมวลอะตอมของฮีเลียมเป็นเท่าไหร่ ก็เท่ากับ 4 เพราะเราหารด้วย 1 เอาตัวเลขตัวนี้ 1 อะตอมหารด้วย 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ24 นะคะ ก็จะได้มวลอะตอมของฮีเลียมเท่ากับ 4 แต่ถามว่าเจ้ามวลอะตอมของฮีเลียมเนี่ยมันคือตัวเลขตัวเดียว มันคือค่าเดียวกันกับตัวนี้หรือเปล่า มันไม่ใช่นะ ตัวนี้เนี่ยในเลขตัวนี้เราเรียกว่าเลขมวล เราเรียกว่าเลขมวล เลขมวลเนี่ยมันคือจำนวนโปรตอนบวกกับนิวตรอน แต่ถ้าเป็นมวลอะตอม มวลอะตอมย้อนกลับไปข้างบนค่ะ มวลอะตอมคือมวลเปรียบเทียบระหว่างมวลธาตุ1อะตอมกับ1/12คาร์บอน12 1อะตอมนั่นเอง โอเคเนาะ เดี๋ยวเจอกันรอบหน้าจ้า